เดี๋ยวไปเบิ่งงานคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสว่านทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ผมก็จะแปลงก็จะมีตัวแท่นนะ แล้วก็ตัวแท่นดำตัวนี้นะครับพี่ เสร็จแล้วนะฮะตัวจานนะครับ เฮาก็มาใส่ตัวนี้นะครับ เอาไว้ลับมีดนะครับ แล้วก็แปลงเป็นงานอื่นๆก็ได้นะ อันนี้เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนไหมนะฮะ แล้วก็ติดกระดาษทราย กระดาษทรายมีหลายมากครับพี่น้องนะ มีหลายเบอร์มากนะครับ หัวแต่เคยเห็นกัน โอ้ มันมีหลายปานนี้ ตัวนี้พัฒนาไวมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจานเหมือนปกติที่เราเคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นหนาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวจานที่มันนุ่มๆนิดๆแบบนี้นะฮะ เอาไว้เก็บงาน อันนี้ก็จะแข็งนิดๆนะครับ มันก็จะนิ่งดี หรือว่าอัปเกรดแบบดี เป็นตัวท็อปนะก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นงานตัวอย่างตัวจาน แล้วก็เรื่องกระดาษทรายนะครับ สมมติเราติดประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม ก็เป็นอุปกรณ์ในบ้าน เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ บรรยากาศบื้อพูนนะฮะ แม่บ้านกำลังย่าง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ พอเราเปิดตัวนี้นะครับ สว่านนี่มันจะเปิดปิดได้นะ มันจะมีปุ่มด้านข้างตัวนี้นะครับ ให้เรากดพร้อมกันนะฮะ ก็จะล็อกไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปลับคมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกทีนึงนะฮะ ปึ๊บนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ เอาไว้ขัดสนิม เอาไว้ลับมีด คร่าวๆ คร่าวๆ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นเบื้องต้นให้ดูว่ามันจะลับคมได้นะครับ แล้วก็ลับมีด ลับจอบ ลับเสียมนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งไป ผมก็จะหัวแต่เห็นคือกันครับพี่น้องนะฮะ นี่ตัวจานตัวท็อป มีตัวจานนะครับ อันนี้มันบ่ทันมาฮอดครับพี่น้อง มันมาอยู่ประมาณสัก 40% ได้นะฮะ มันจะมีตัวจานต่างๆแบบนี้ เดี๋ยวจะเข้ามามากนะครับ มีตัวจานที่รองรับเอาไว้ลับมีดนะครับ แล้วก็ตัวแท่นนะครับ ตัวแท่นนี้ผมสั่งมาจากเมืองนอก เอามาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ แล้วก็กำลังเข้ามาอีก โอเค ผ่านแล้วล่ะนะฮะ คุณพี่มาเบิ่งกระดาษทรายนะครับ ปกตินะ เราก็เคยเห็นก็จะเป็นเบอร์ 60 นะครับ เบอร์นี้เบอร์ 150 นะครับ เลขยิ่งมากก็จะยิ่งละเอียดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ เวลาเฮาขัดไม้เขาอาจจะใส่เบอร์หยาบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ละเอียดนะฮะ บางทีไม้มันเรียบมากอยู่แล้ว เฮาก็ใส่เบอร์ละเอียดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามงาน คือจั่งงานลับมีดคือกันนะครับ ถ้ามีดมันค่อนข้างที่จะคมอยู่ แล้วเฮาอยากคมมากขึ้น เฮาก็เบอร์ละเอียดลง ตัวนี้เป็นเบอร์ 1000 นะครับ โดยปกติแล้วกระดาษทรายที่มันติดแบบนี้ สมัยก่อนมันอยู่ประมาณสักเบอร์ 300 กว่านี่ก็เต็มที่นะครับ สมัยนี้มีเป็นเบอร์ 1000 ละนะฮะ มีเป็นเบอร์ 1000 นะครับ ไปเบิ่งอีกพี่น้องนะครับ เบอร์ 1000 บ่พอได้ หัวแต่เคยเห็นคือกัน เบอร์นี้เป็นเบอร์ 3000 นะครับ ความละเอียดแบบคือจั่งกระดาษทรายน้ำนี่แหละ ละเอียดมากๆครับพี่ บ่เคยเห็นนะฮะ สมัยก่อนผมยังแปลงเองประมาณ 10 กว่าปีนะครับ แปลงจากเบอร์ 400 แปลงเป็นเบอร์ 1000 ประมาณนี้ เจียกันเองนะฮะ แต่แปลงทุกมื้อนี่ โอ้ พูดนะ เบอร์นี้นะครับ ละเอียดสูงสุดเลย จนผมตกตะลึงนะฮะ งึด งึดมากๆ เบอร์นี้เป็นเบอร์ 7000 นะครับ ความละเอียดประมาณ 7000 จักเขาเอาหยังมาวัดผมก็บ่รู้คือกัน ละเอียดมากๆนะครับ มันก็จะมีความหมายอย่างเช่นว่าเวลาลับมีดนะครับ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่มีดก็ยิ่งคมไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่นะฮะ เสร็จแล้วเรามีตัวจานตัวดีๆ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวให้มันมาพร้อมก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวในการใช้งานให้เบิ่งนะครับ ก็สาธิตไปเรื่อยแล้วก็เป็นงานบ้านๆนะครับ คือจั่งอันพ่อบ้านแม่บ้านเนาะใช้งานในบ้านนะครับ ประมาณนี้มันแบบเรียบง่าย ตอนนี้กำลังทำตัวแท่นนะฮะไม้นะครับ น่าจะเยอะ ทำเยอะนะครับ น่าจะเป็นสัก500-600แผ่นได้นะครับ แล้วก็ตัวจานกำลังนำเข้านะครับ ตัวจานเดี๋ยวให้ลูกค้ามาเลือกนะฮะว่าจะใช้ตัวจานตัวท็อปแบบนี้ไหมหรือยังไงบ้างนะฮะให้ผมสัมผัสมันก่อนนะครับ ให้อุปกรณ์มาครบก่อนว่ามันตัวใดมันดีแล้วก็มันจะเป็นใดได้นะฮะประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวจานโอเคนะพี่คร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอันแนวกินก่อนลืม นี่ฮะแม่บ้านก็ได้กิน นะฮะ พูดนะแนวย่างนะครับบรรยากาศมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดแล้วบรรยากาศดีนะครับโอเคขอบพระคุณครับนี่ฮะในฮะ